เลยก็กล่าวสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็สวัสดีชาว MU Classic ทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปมือใหม่นะที่พี่อาร์มได้สร้างมานะครับคนไหนที่เป็น professional เนี่ยสามารถเปิดข้ามไปได้เลยเนาะ วันนี้นะครับจะยกตัวอย่างในส่วนของจุติ6นะครับมีกิจกรรมอะไรมาบ้างนะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของเซตประดับนะครับ เซตประดับยังไงนะประมาณว่าให้สุ่มนะครับเล่นกิจกรรมลูกเต๋านะครับเพื่อนๆหลายคนน่าจะผ่านกิจกรรมนี้มาแล้วนะครับตั้งแต่กิจกรรมของเฟนะครับไวเบเนียมนะครับซินเทียอะไรต่างๆนะครับก็จะมีให้เราเนี่ย มาร่วมเล่นลูกเต๋านะครับมาสุ่มลูกเต๋าเล่นกิจกรรมต่างๆเพื่อชิงรางวัลต่างๆอะไรประมาณเนี้ยครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะผ่านมาแล้ว อันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างทีละข้อเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับนี่ก็เป็นจุติ6เนาะ ก็เป็นกิจกรรมต่างๆครับพูดง่ายๆว่าเป็นเป้าหมายรายวันให้เราเนี่ยได้เลือกทำกิจกรรมครับแล้วก็ให้เลือกรับลูกเต๋าเนาะ สามารถสะสมและดองได้นะครับลูกเต๋าเนาะแล้วก็ในส่วนหน้าถัดมานะครับกระดานนำโชคเนี่ยเขาก็จะบอกเราเนาะว่าที่กิจกรรมเนี่ย120 ครั้งเนี่ยได้อะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็220เนี่ยเขาจะได้นะครับประดับนะครับแอริสแล้วเนาะ พวกประดับเนี่ยจะต้องนะครับสุ่มลูกเต๋าทั้งหมดเนี่ย220 ลูกนะครับหรือว่า คนไหนเนี่ยอยากได้เป็นแหวน2วงเลยนะครับวงเดียวไม่เท่ไม่ก๊อตนะครับก็สามารถเปิดที่220ได้นะครับ220เราก็จะได้ทั้ง2วงเลยนะก็คือได้รอบของ220แล้วก็350ด้วยนะครับก็เป็น2วงเนาะก็เลือกเอาครับว่าจะเอาสร้อยหรือจะเอาแหวนก็ได้นะครับทั้งหมดในกล่องเนี่ยสามารถเลือกได้นะ แล้วเราเนี่ยยังสามารถไปซื้อเพิ่มได้นะครับ 1,100 นะครับ ก็จะหมดแค่ 1,100 บาทนะครับก็จะได้มาทั้งหมด300เอ้ยไม่ใช่ดิ3ชิ้นนะครับอะไรประมาณนี้ ของขวัญสุดคุ้มเนาะก็มีนะครับในส่วนของใบจุตินะครับแล้วก็ใบอาชีพรองเนาะ อันนี้ก็เป็น 1,100 บาทนะครับอันนี้ก็คือเป็นช็อปส่วนตัวนะคือเติมแยกไปเลยนะครับจากกิจกรรมนะครับคนไหนที่ เปิด350ครับแล้วก็มาเปิด 1,100 เนี่ยเราก็จะได้นะครับประดับเนี่ยครบ3ชิ้นนะครับ คนไหนที่อยากได้ passive ของประดับเลยก็สามารถมาเปิดตรงนี้ได้นะครับ พูดง่ายๆมาเติมเพิ่ม 1,100 นะครับแล้วก็ไปสุ่ม350เนาะ ไป เดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดมากันดีกว่าครับ นี้ก็เป็นของขวัญสุดคุ้มเนาะคนไหนที่อยากได้อะไรต่างๆนะครับสามารถใช้เพชรนะครับแลกได้ในจุดนี้เลยเนาะ คนไหนที่ยังทำแหวนหรือสร้อยไม่เต็มนะครับก็สามารถใช้เพชรนะครับมาแลกตรงนี้ได้นะแล้วก็ธาตุเนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะครับคนไหนที่เปิดหน้าธาตุเพิ่มเนี่ยผมคิดว่าธาตุคงไม่พออย่างแน่นอนนะครับก็สามารถที่จะมาแลก 35,000 ได้นะ ตัวนี้อยู่ที่ 4,000 เนาะส่วนของผลไม้ผมแลกไปแล้ว แล้วก็ในจุดนี้เนาะปาฏิหาริย์โชคเนี่ยเขาจะให้เรานะครับเอาอุปกรณ์ที่เรามีเนาะรวมเป็นไม่ว่าจะเป็นหินส้มหินมายันและหินแหวนต่างๆเนี่ย หินเขียวหินชมพูเห็นปะ ที่เราไปเลื่อนขั้นแหวนเนาะ สามารถเอามาแลกรับลูกเต๋าตรงนี้ได้นะครับคนไหนที่อยากเอาไปแลกลูกเต๋าเพื่อที่จะเอาไปสุ่มรางวัลต่างๆอะไรประมาณเนี้ย ตัวนี้ก็สามารถแลกได้ครับแต่บอกว่าไม่คุ้มนะผมบอกว่าไม่คุ้มครับ ให้สลัดมานะครับอันนี้ก็เป็นเติมต่อเนื่องนะครับ149 บาท600 บาทก็จะได้นะครับรางวัลตามที่เขาเรียนแจ้งมาประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้ต้องเติมทุกวันนะครับเขาจะไม่สามารถที่กระโดดข้ามไปขั้น ไอหน้า ล่าสุดได้นะครับ หรือว่าวันที่5นั่นแหละคือต้องเติมทุกวัน5วันเนาะถึงจะได้ไอ อุปกรณ์สัตว์ขี่ทองนะครับ สีส้มนะ แล้วก็ในส่วนถัดมาสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นเติมนะครับเป็นแบบว่าเติมสะสมไปเนาะ พูดง่ายๆว่าให้เติมถึงเป้าหมายในแต่ละเป้านะครับก็คนไหนที่เติมในขั้น300ก็จะได้ผลไม้นะครับ900ก็จะได้อุปกรณ์อะไรประมาณนี้นะครับ3,200 9,600อะไรประมาณเนี้ยก็คือจะมีรางวัลในแต่ละกล่องนะที่เขาเรียนแจ้งมาเนี่ยไอ้ที่ตัวเลข 9,600 3,200เนี่ยคือเป็นยอดเงินที่เราต้องเติมนะครับคือเป็นเงินที่เราเติมเข้าไปจริงๆเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยสุลต่านหรือว่า professional เนี่ยเขาอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับในจุดนี้นะครับอันนี้ก็ถูกสร้างมาเพื่อคลิปมือใหม่เนาะ คลิปนี้ก็ถูกสร้างมานะครับสำหรับคนที่หัดเล่นนะครับเพิ่งโหลดมานะครับอยากรู้ว่ากิจกรรมนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ถ้าเราเติม 9,600เนี่ยเราจะได้รางวัลอะไรกันบ้างนะครับบางทีอาจจะยังไม่รู้เนาะ ว่าเฮ้ยได้รับมันแล้วมันถาวรหรือเปล่าหรือว่ามัน มีโอกาสได้อะไรประมาณนั้นครับต้องบอกว่าถ้าเติมยอดเยอะๆก็สามารถรับรางวัลตามกล่องที่เขาเรียนแจ้งได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็เป็นกิจกรรมเนาะให้เลือกทำกันได้ครับว่า เราเนี่ยจะเลือกนะครับดองลูกเต๋าไว้หรือว่าจะเล่นในกิจนี้เลยนะครับอันนี้ก็สามารถเอาไปตัดสินใจกันได้นะครับว่าจะเล่นในกิจนี้เลยหรือว่าจะดองไว้นะครับ แต่ถ้าพี่อาร์มแนะนำเนี่ยพี่อาร์มจะแนะนำว่าให้เราเนี่ยดองกิจนี้นะครับ130ลูกเนาะ5วันเนี่ยมันจะได้ตกประมาณ130ครับแล้วก็ไปเล่นกิจหน้านะครับเราจะได้ทั้งหมดอ่ะ260ลูกครับ เราจะสามารถเปิดได้ประดับ1ชิ้นและหรือว่าจะดองให้ครบ350เลยก็ได้นะครับ ก็จะได้2ชิ้นแล้วก็เติมเพิ่มอีก 1,100 บาทก็จะได้นะครับประดับ3ชิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมเล่นกิจฟรีมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกิจฟรีที่ผมเนี่ยดองคือแบบดองแบบไม่รู้จะดองยังไงแล้วทุกคนนะ อันนี้ก็จะได้ประดับนะครับ ไวเบเนียมมานะครับอันนี้ก็จะเป็นครบเซตเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นสร้อยนะครับแหวน2วงนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีพลังพิเศษนะครับหรือว่า passive เองนะครับคุ้มครองไวเบเนียมเนี่ยก็สามารถนะครับมี passive พิเศษได้นะครับ คนไหนที่อยากมีนะครับ item เซตนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติพิเศษแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะไปดองลูกเต๋ากันได้นะครับแล้วก็ไปร่วมเล่นกิจกรรมที่ทางเซิร์ฟเวอร์นะครับได้เปิดกิจกรรมมานะครับก็สามารถไปร่วมสนุกได้ครับ หรือว่าคนไหนที่กระเป๋าตังค์เนี่ยแบบมันตุงเหลือเกินนะครับก็สามารถเติมเล่นไปได้เลยนะครับอันนี้ก็ คารวะสุลต่านเลยนะครับอันนี้ก็คนไหนที่ งบน้อยก็สามารถค่อยๆไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็มีพลังพิเศษนะลองดูประมาณนี้ ต้านทาน skill นะครับ damage จาก skill นะ 25% นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพลังพิเศษเนี่ยให้กับตัวละครของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เซตนะครับ พูดง่ายๆว่า rare item นั่นเองนะครับ คนไหนที่อยากได้นะครับ แนะนำนะดองลูกเต๋าไว้ก่อนครับไว้เล่นคลิปหน้านะ คนไหนรวยๆก็จัดไปเลยครับนะสำหรับคลิปนี้พี่อาร์มก็มาแนะนำได้เพียงเท่านี้นะทุกคนนะ เป็นคลิปที่พี่อาร์มเนี่ยตั้งใจทำมาเพื่อมือใหม่เนาะจริงๆแล้วพี่อาร์มคิดว่าทุกคนเนี่ยเป็นสุลต่านกันแล้วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ออกคลิปซ้ำๆเท่าไหร่เนาะ แต่ว่ามีคนใหม่ๆเนี่ยเล่นกันเยอะเลยนะครับที่ทักเข้ามาถามว่านั่นคืออะไรนี่คืออะไรนะ ผมเพิ่งโหลดเกมมาครับพี่ช่วยทำคลิปดีๆออกมาให้ผมได้รับชมกันหน่อยนะครับวันนี้ก็ทำให้แล้วนะอย่าลืมติดตามพี่อาร์มต่อนะครับสวัสดีครับ